ไอ้น้องดูถูกขาต้นมาโยนมาลูกก่อน
ไม่เช้าแดกไม่พอพี่ไม่ได้กินนะพี่แดกเลยป่ะ
มีอมไม่ใต้คางให้ลูก
พี่เชื่อไหมหยิบแป้งมาถึงนะ แยกก่อนทำขิง
อืม
มันไม่ได้กินด้วยกันหรอวะ
อันนี้ของน้ำขิงอันนี้ของ
แต่ถ้าเราขูดไอ้นี่มันหมดมันไม่มีไอ้
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้เราต้องหยุดไม่ให้มันลาม
ไม่ใช่ แล้วเปลือกเป็นคนดึงอาหารไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะถ้าขูดหมดก็ตายสิ
ใช่
ถ้ารอบก็ตาย
แต่เราเรียกขุดบางไงเราไม่ขุดบาง เฮ้ยมึงให้พี่โอรับดูด้วยเดมขอลูกเล็กๆอ่ะ อย่าลูกใหญ่นะเดี๋ยวเสียของ
ไอ้น้องมึงโยนมาเลยลูกใหญ่อะ มึงดูกูดิสะบัดให้เพี้ย
เอาหัวรับดิ
หาหมอดิ
ยืนก็ไม่ได้แล้วยืนก็ผ่านไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวโดนเล็บเดี๋ยวโดนเล็บเชื่อดิเอาให้ยืนมาแหละ ใจผ่านเลยนะ
หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทรถรอเลยอนามัยไกลไหมเนี่ย
อยู่ที่คนโยนนะมึงโยนดีกูไม่รู้นะ หน้านะ
ปล่อยทิ้งนะไม่ได้นะ
อย่าปล่อยทิ้งนะ
โอ้ย
เลิกเลิกพอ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 
เสียของไป
เขาดูอย่างนี้เขาทำอย่างนี้ อ่าถือหน่อย เวลาเขาโยนมาปุ๊บเนี่ย
เวลาเขาโยนมาเนี้ยเอาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ลอดขาอย่างเงี้ยเป็นไหม
เอาเอาดิเอาดิอ่ะ
เสียลูกเสีย
อันนี้เสียแล้วไอ้หนู
ลูกเล็กเลย
เดี๋ยวพี่โอซื้อไปกรุงเทพแล้ว ฮอเป็นอะไรเนี่ย
เออ
เอ็ดเอ็ด เจ๋งมากไหม
มามาเลย
พอ พอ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 
เดี๋ยวโดนเล็บยุ่ง ยิงเหรอยิงเหรอพี่โอ๊คหน่อยอีก